เอาวา ไม่สิ้นสุดเลยสักทีหนึ่ง คุณก็เริ่มมองว่านี่มันเป็นความรักของคนสองคน หรือว่ามันเป็นในลักษณะที่เรารักเขาแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องทำเพื่อเขา เพื่อให้เขาพึงพอใจเรา ถ้าเกิดเราไม่ทำเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในชีวิตของเราแบบนี้ก็ได้ คุณเริ่มเอะใจว่า ถ้าเป็นแบบนั้นจริงอ่ะ แสดงว่าเราก็จะต้องยอมเขาตลอดไปอะสิ และการยอมขนาดนี้เนี่ย ก็เท่ากับเป็นการ control และในความสัมพันธ์ และถ้าการ control เนี้ย ในอนาคตมันเป็นไปไม่ได้อะ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณจะต้องเสียอะไรบ้าง หนึ่ง หน้าที่ความรับผิดชอบก็ถูกลดทอนลงไป เพราะเขาขอเวลาคุณในเรื่องราวของเวลา สอง ในความเป็นคุณก็จะต้องถูกลดทอนลงไป